เตือนใจเดลิเวอรี่สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทราบหรือไม่คะว่า ร้านค้าเตือนใจของเรามีบริการดีๆ ส่งมอบสินค้าเดลิเวอรี่ให้สำหรับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว ส่งฟรีไม่จำกัดยอด คุณลูกค้าจะได้รับสิทธิพิเศษเมื่อสั่งซื้อครบ 100 บาท รับของแถมทันทีทุกเที่ยวทุกบิลที่จัดส่ง ซื้อครบ 100 บาทฟรีหน้ากากอนามัย 1 แพ็ค ซื้อครบ 150 บาท ฟรีเจลล้างมือ 1 หลอด ซื้อครบ 300 บาท ฟรีไฮเตอร์มาเล1ขวด ซื้อครบ 800 บาท ฟรีน้ำดื่มเตือนใจ 1 แพ็ค คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทาง Facebook Line เพจร้านเตือนใจ และโทรสั่งสาขาใกล้บ้านคุณลูกค้าได้เลยค่ะ เตือนใจเดลิเวอรี่ยินดีให้บริการค่ะ บ๊ายบาย